เมาริซิโอ ปอเช็ตติโน่ยืนยันว่า เชลซีมีตัวเลือกในแดนหน้ามากพอทำให้ยอมปล่อยอาร์มันโด โบรย่า โดยไม่ได้เซ็นสัญญาตัวแทนเข้ามา เชลซีตัดสินใจปล่อยหัวหอกทีมชาติแอลเบเนียไปร่วมทีมฟูแล่มด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด นิโคลัส แจ็กสันที่เพิ่งกลับมาจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นหลังทีมชาติเซเนกัลตกรอบเป็นตัวเลือกหน้าเป้าธรรมชาติเพียงคนเดียวเท่านั้นของเชลซีตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลโดยเขาทำไปแล้ว แปด ประตูในซีซั่นนี้ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูพลาดลงสนามช่วง สี่ เดือนแรกของฤดูกาลเนื่องจากประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ และเชื่อว่าเขาจะได้รับโอกาสเติมเต็มในตำแหน่งดังกล่าว เช่นเดียวกับเดวิด วอชิงตันกองหน้าวัย สิบแปด ปี เมื่อถามว่าทำไมถึงยอมปล่อยโบรย่าออกไป ปอเชตติโน่ตอบว่า เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาที่จะได้ลงเล่นมากขึ้น เป็นการย้ายที่ดีต่อตัวเขานะ เพราะเขาจะคว้าโอกาสในการลงเล่นได้มากขึ้น เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องให้คริสตอฟฟื้นตัวเต็มที่และเป็นสิ่งสำคัญที่นิโก้แจ็คสันกลับมา นอกจากนี้บางครั้งเราก็ลืมไปว่าเดวิดวอชิงตันก็อยู่ที่นี่ด้วย เรามีตัวเลือกในแดนหน้าเพียงพอแล้ว แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ